เมื่อท่านพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์เป็นเด็ก ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านมีประสบการณ์ร่างกายท่านที่เป็นกายทิพย์ถอดออกจากตัวเดินไปอยู่ที่ลานวัด แล้วก็มีความรู้สึกมีความสุข จากที่เคยเกกมาเรกเกเร ชอบเที่ยวเตร ก็กลายเป็นคนเข้าวัด มีอยู่วันหนึ่งเมื่อท่านอายุ สิบสาม ปี เนื่องจากพี่น้องท่านไปเรียนในต่างในกรุงเทพทั้งหมด ท่านก็ต้องเป็นผู้ช่วยบิดามารดาท่านเป็นคน ทำงานบ้านทุกอย่าง ก็ต้องไปตำข้าว มีอยู่ครั้งหนึ่งก็ตำจนกระทั่ง ท่านหมดสติ ทุกคนตกใจมาก ก็มาช่วยกันพยุงกลับบ้าน เป็นอันว่าท่านเป็นอัมพาตอยู่หนึ่งเดือน ก็เกิดนึกขึ้นในใจว่า ถ้ามีใครมารักษาให้หายขาดจากอัมพาต ท่านก็จะอุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนาทั้งสิ้น ก็ปรากฏว่าก็มีตาผ้าขาวคนหนึ่ง มาที่บ้าน พร้อมทั้งมาอาสารักษาให้ แต่ก่อนจะรักษาก็ถามท่านว่า หนูอธิษฐานว่า ถ้าหาย จะอุทิศชีวิตเพื่อพระพุทธศาสนาทั้งสิ้นจริงหรือไม่ ท่านตอบว่าใช่ แต่พระขาวก็เลยบอกว่าให้พูดให้ฟังดังๆอีกครั้งหนึ่ง ท่านก็พูดให้ฟัง แต่พระขาวก็ขอไพลมาแล้วก็เอาน้ำมาทำน้ำมนต์เป่าไปที่ตัวท่านสามครั้ง แล้วก็บอกว่ารุ่งขึ้นให้เตรียมอาหารใส่บาตร พอรุ่งเช้าท่านก็เดินได้เป็นที่อัศจรรย์ ใส่บาตรตาพระขาว ตาพระขาวก็ไม่ยอมเปิดบาตรรับ แต่ถามท่านว่าหนูยังจำสัญญาที่ให้ไว้ เมื่อคืนหรือเปล่า ท่านก็ตอบว่าจำได้ แต่พระขาวก็ให้พูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ด้วยเสียงอันดังแล้วก็เปิดบาตรรับบาตรท่าน หลังจากนั้นตาพระขาวก็บอกว่า ตอนบ่ายให้ไปหาที่วัดป่าสว่างอารมณ์ พอถึง จะก้มลงกราบ แต่พระขาวก็บอกว่ายังจำสัญญาได้หรือไม่ ท่านก็ตอบว่ายังจำได้ แต่พระขาวก็ขอให้ท่านพูดอีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งที่สาม เมื่อฟังอย่างนั้นแล้วตาพระขาวก็เดินไปหลังวัดแล้วก็ตัดหางควาย พอหางควายขาดตาพระขาวก็เอามาเป่ามนต์แล้วก็เอาไปต่อเหมือนเดิม แสดงฤทธิ์ให้ดู แล้วก็บอกว่า จะสอนคาถาให้ท่าน ให้ท่องให้จำ สิบปีขาดไม่ได้แม้แต่วันเดียว แล้วก็ให้ ท่องคาถานี้ เมื่อจะเผยแผ่พระพุทธศาสนา หรือมีปัญหา ใดๆเกิดขึ้นในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วเหตุการณ์ก็จะผ่านไป